ครับ สวัสดีครับ ผมมานพินและ feelthai ดอทบล็อกสปอต ดอท คอม นะครับ จะให้ดูปัญหาปัญหาของเมืองไทยนะครับ นี่ครับ สายไฟสายโทรศัพท์ อาจจะมีสายเคเบิลทีวีด้วย ผมไม่แน่ใจนะครับ สายอะไรไม่รู้อะโยงระยางเต็มไปหมดนะฮะ อันนี้แค่เสาต้นเดียวนะครับ มีสายมากมายขนาดนี้นะ จุดที่ผมถ่ายนี้อยู่ตรงที่บิ๊กซี พัทยานะครับ นี่ครับ ดูสายระโยงระยางมาก ครับ ก็ ที่ภูเก็ตเนี่ยผมให้ดูคลิปแล้วหนหนึ่งว่า สายไฟเนี่ยมันหนาแน่นมากจนพอ อาทิตย์ส่องแสงแสงอาทิตย์ส่องเนี่ยมันกลายเป็นร่มเงาบนถนนเลย ปัญหาคือเราจะ ยอมให้เป็นแบบนี้ตลอดไปเหรอครับ คือว่า มันผมว่ามันไม่สวยงามมากๆนะ แล้วก็คือมองขึ้นไปแล้วไม่ว่าตรงไหนเนี่ยก็มีสายไฟระยงระยางเต็มไปหมดนะฮะ โดยเฉพาะเมืองท่องเที่ยวอย่างนี้เนี่ย ก็ ให้ดูกันเอาไว้ก่อนนะครับ ผมก็ ทำอะไรไม่ได้ก็มีอะไรเจออะไรมาก็ถ่ายมาให้ดูกันแค่นี้ครับ